นำมาถวาย ผู้ย่าทางวังพรมประกายโลกเพื่อขอบุญญาบารมีจากผู้ย่า ทั้งวังพรมประกายโลกผู้ข้าจึงในมีวาจาขออัญเชิญมา ทุกฝ่ายมาเป็นสักขีพยานให้แก่ลูกหลานขออาราธนาลูกข้าเทวดา ทั้งหลายทั้งปวงให้เสด็จลงมาเป็นสักขีพยานให้แก่ลูกหลานสาธุนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุผลิตวาสะเมตังสะเมตาพระทันตาอวิกิตกิตาภริตังพนันตุ สังเคกาเมจาโลเปเทเลเตคาลตเตจันตลิเควิมานีทิเปรที ยะคาเมตาลวนะคหานีเคหวัตุมิเขเตภูมาจยันตุเทวาชรทลเวสเม ยาคาคันทัพนาคาติสันตาสันติเกยังมุนิละวัจนังสาธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนากาโลอายัมพทันตา ธัมมัสสวนากาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวนากาโล อายัมพทันตา สาธุข้าแต่ลุกขเทวดาทั้งหลาย อยู่เบื้องบนเบื้องกลางและเบื้องล่างตามภูเขาเหล่ากาแม่น้ำลำคลองห้วยหนองคลองเบิงขอราธนาทุกฝ่ายมาเป็นสักขีพยานให้แก่ลูกๆหลานๆผู้ที่เดินทางมาไกลมากราบนมัสการท่านปู่ท่านย่าก็ได้นำบายสีมาพร้อมเรือหงมาสักการะบูชาท่านปู่ท่านย่าฉะนั้นขอเหล่าเทพเทวดาลุกขเทวดาทั้งวังพรหมประกายโลกทั้งเหล่านาคีนาคาก็ขอให้มาณสถานตรงนี้ท่านขุนวางใหญ่มาณสถานตรงนี้ด้วยเถิดขอท่านหลวงปู่ขาวปู่ฝางปู่ฝ้ายมาณสถานตรงนี้ด้วยเถิดขอรัตนากุมารแก้วกุมารเงินกุมารทองมาณสถานตรงนี้เพื่อได้ช่วยเหลือแจจุนให้แก่ลูกๆหลานๆผู้ที่มาตั้งสัจจวาจาขอบุญญาบารมีจากท่านปู่ท่านย่าพร้อมเหล่าเทพเทวดาจงเป็นสักขีพยานนับตั้งแต่วินาทีนี้ไปด้วยเถิดสาธุกัมมโตเวตังกัมมสาเวลุวังอาหังจุติจุติอาหังจุติจุตังอาหังจุติจุติณสถานตรงนี้ด้วยเถิด เอาข้าพเจ้าเชื่อ
เก้านางรัชยา เกตุวัฒนา
มาจากบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัด
เลขที่หนึ่งร้านภูสิทธิ์วัฒนาค้าไม้หนึ่งแปดหกถนนประชาบดิต ตำบล
เดินทางมาขอ เอาทุกเทพทุกพระองค์เมื่อท่านได้ยินแล้วลูกหลานได้ตั้งจิตอธิษฐานด้วยอันใจบริสุทธิ์ของลูกหลานที่นำมาสักการะบูชานี้ ก็ขอให้เกิดบุญญาบารมีให้แก่ลูกๆหลานๆผู้ที่มากราบไหว้สักการะบูชา ขอเราเทพเทวดาจงเป็นสักขีพยานนับตั้งแต่วินาทีนี้ไปด้วยเถิด อ้าวทีนี้ขยับเข้ามาเอามือมาจับโต๊ะถวาย เออ นี่ยังไม่เสร็จครับยังไม่ถวายอ้าวทีนี้เอามือจับแล้วว่าตามสาธุ
สาธุ
นะโมเม
นะโมเม
พระภูมิเทวนาง
ภูมิเทวนา
ทูปาทีปา
ปฏิ
จาบุพัง
ตาปุพัง
สกการะ
สักการะ
วันทนัง
วันทนาง
สูปาพยัญชนะ
ปะพยัญชนะ
สามปนัง
ปนา
โภชนานัง
โภชนานัง
สารีนัง
สารีนาง
สัปปริวาลัง
สัปปริวลัง
อุทกังวลัง
ทากังวลัง
อาคัตสันตุ
อาคาสันตุ
ปาริภูนสันตุ
ปาริภูสัน
สัพพทา
พัทา
หิตายะ
ทายะ
ทุขายะ
ขายะ
สันติเทวา
สันติเทวา
มาหิติกา
อิติกา
เตปี
เอปิ
อัมเห
อัมเห
อนุรักขันตุ
อนุรักขันตุ
อโลคเยนะ
อะโลคเยนะ
สุเขนะจา
สุเขนะจะ
สาธุ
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 สาธุ เอามือออกได้ อ่าบัดนี้เมื่อลุกขเทวดาทั้งหลายทั้งปวงได้รับสิ่งบรรณาการอันนี้ไปแล้ว ขออาราธนาผู้อยู่บนภูเขาเหล่ากาแม่น้ำลำคลองห้วยหนองคลองบึงบนฟ้าอากาศกับภพภูมิเดิมด้วยเถินสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุทุกขปตาจนิทุกขภยปตาจนิพรัญญา โสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพพิปานิโนเอตาวตาจามเหหิ สามประทังพุญญาสัมประทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติปติยานภานังทาสัสันตุสีลังลักขันตุสัพพทานภาวนาภิลตาโหนตุขัดสันตุเทวตคตาสาเพพุทธาปลปตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานัสสัญจา เตเสนาลคังวันทานิสาภาโส เอาก็เสร็จพิธีนะครับ